เข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันน่าจะแบบ เป็นแอปที่ liberate ผู้หญิงระดับหนึ่งเนาะแต่พอมาฟังอันเนี้ยมันเห็นอีกแบบหนึ่งเลยอะแล้วก็วิธีการวิเคราะห์น่าสนใจมากๆซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันกลับทำให้เราเห็นในพื้นที่สื่อหรือแพลตฟอร์มบางอย่างที่เรามองว่ามัน liberate สุดท้ายมันกดทับผู้หญิงอย่างรุนแรงแล้วก็สร้างอันตราย ระดับหนึ่งเลยเนาะในเรื่องเพศอย่างเงี้ยอันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาเล่าประสบการณ์แล้วก็ การสะท้อนตรงนี้เนาะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเรื่องของ body การ กับ boundary ที่พูดถึงเนาะอันนี้ก็เห็นด้วยเหมือนกันนะเพราะว่า concept เรื่อง consent อะไรก็คือเราพูดกันมาตลอดแหละทุกปีแต่ประเด็นก็คือ ความซับซ้อนของวัฒนธรรมมันแตกต่างไงพอมันมาพูดถึงในวัฒนธรรมเราไอ้ concept consent อะ มันมี boundary ที่มันยากมากในการที่จะบอกว่า yes หรือ no คือบางที ด้วยวัยด้วยความใกล้ชิดของคนในครอบครัวแล้วเราไม่ได้ถูกปลูกฝังว่าการจับสัมผัสแบบเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะคือความใกล้ชิดในลักษณะของการที่แบบ ให้กอดให้จูบเด็กอะไรแบบนี้คือถ้าพ่อแม่สมัยใหม่จะเห็นเลยว่าเขาจะไม่ให้แม้แต่คนในครอบครัวเองก็ตามนะ แม้แต่ลุงป้าน้าอาอะไรก็จะไม่ให้จูบไม่ให้หอมแก้มลูกกันเพราะว่าในแง่หนึ่งก็คือติดเชื้อจาก ปากเนาะจากน้ำลายอะไรแบบนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ body boundary นั่นแหละที่มันสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็ อีกสองอันก็คือสั้นๆเลยก็คือทุกคนชัดเจนมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันเนี้ยพอเป็นภาพรวมแล้วมันทำให้เรา สะท้อนกลับไปว่า ปัญหาคือพอเราชัดเจนในตัวเองแล้วอะ เราจะขับเคลื่อนสังคมยังไงเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมยังไง คือเรามองไม่เห็นมันไม่มีความหวังอะกับระบบ กับโครงสร้างสังคมในปัจจุบันอะการเมืองเอยเศรษฐกิจเอยหรือแม้แต่สถาบันครอบครัว เราจะเริ่มยังไงแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือ โดยส่วนตัวสิ่งเหมือนที่เราคุยทุกครั้งว่าสิ่งที่ทำได้ที่สุดเร็วที่สุดก็คือเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณนั่นแหละแต่มันไม่ง่าย อะไรที่มัน ฝังอยู่อะแล้วคุณค่อยๆกระเทาะมันเหมือนกับที่บอกว่าไม่ใช่มาเรียนคลาสนี้แล้วคุณจะ enlighten ทุกอย่างก็แบบโอ๊ยฉันรู้หมดแล้วฉันรู้สึกว่าฉันจะไม่ทำความรุนแรงกับคนนี้ไม่ใช่อ่ะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราตรวจสอบตัวเองมากขึ้น การพูดการปฏิบัติและเราก็ยังรั่วอยู่ตลอดเวลานั่นแหละเรายังไปบูลลี่คนอื่นหรือเรายังทำความรุนแรงกับคนในครอบครัวเรา แต่ เรารู้ทันตัวเองแล้วว่าเฮ้ยพูดแบบนี้ไม่ได้แล้วหรือทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วสิ่งที่มันสอนเราก็คือเมื่อเราสะท้อนตัวเราเองแบบนี้ตลอดเวลาเนี่ย เราจะรู้ว่า เราจะพยายามที่จะไม่ทำแบบนั้นอีก เนาะเราคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็มันทำให้เราเห็นว่าสุดท้ายแล้วเราก็ตระหนักว่าเราก็เป็นมนุษย์ที่มันไม่ได้ perfect อยู่ตลอดเวลาเราเรียนรู้จากความผิดพลาดเราเรียนรู้ ว่าไอ้สิ่งที่เราทำจะด้วยความโมโหด้วยความเหนื่อยล้าหรือด้วยความเปราะบางในบางช่วงของชีวิตอ่ะ มันต้องได้รับการ มันต้องได้รับการ recognize ความรู้สึกตรงนั้นน่ะ แล้วก็กลับไปขอโทษกลับไป ทำความเข้าใจกับมัน อีกอยู่ตลอดเวลาเนาะเรามองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าการ isolate ตัวเองหรือการตัดขาดเป็นเรื่องที่ง่ายมาก อันนี้คือมันเกิดขึ้นเวลาเราปฏิสัมพันธ์กับบางคนแล้วเรารู้สึกว่าไม่ใช่แล้วแล้วเราเลือกที่จะตัด โดยที่เราก็ลืมไปอะว่าเฮ้ย อีกคนนึงเขาก็สามารถที่จะผิดพลาดได้อะแต่ไอความผิดพลาดตรงนี้เราจะสื่อสารกันยังไงต่อหรือเราจะทำให้มันไปต่อยังไง คือเรามองว่าเนี่ยแหละคือเรื่องยาก ของสิ่งเนี่ยที่เราจะทำให้ สังคมเราไปต่อได้เนาะแล้วก็การ relate ตรงนี้แหละที่ มันเห็นความสำคัญว่า สุดท้ายแล้วตัวคุณน่ะจะทำยังไงกับสิ่งที่คุณเจอ คือเรามองว่าไอ้การเขียนไอทั้งหลายอะสิ่งที่ ทั้ง3 session ที่พูดมาชัดเจนนั่นก็คือการที่เรารู้ว่าเราเป็นอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่ เรารู้ทันตัวเองอะแล้วเราไม่ยอมแพ้กับมันอะเรารู้เฮ้ย ฉันพูดอย่างเงี้ยมันไม่ดีเฮ้ยฉันทำอย่างงี้กับแม่มันไม่ดี แต่เราไม่ยอมแพ้ที่จะตัดขาดจากเขาแล้วเราก็จะกลับเข้าไป ทำให้มันดีขึ้นน่ะ แล้วก็ทำให้แม่ เข้าใจเรามากขึ้นเราเข้าใจแม่มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่มันยากแล้วก็แต่เราคิดว่าสุดท้ายนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นสิ่งที่มันเป็นปกติของชีวิตอะที่เราจะต้องเจอเราจะเลือกแบบไหนเราจะเลือกทางง่ายหรือทางยากเราคิดว่านั่นก็คือสิ่งที่ มันจะไปต่อมากกว่าเนาะก็คงจะมีแค่นี้ค่ะ
โอเคค่ะ อันนั้นก็สนุกดีนะคะเป็นน่าจะเป็นประเด็นร่วมสมัยเนาะในยุคอินเทอร์เน็ตกันหมดเลยนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะคิดว่าภาพรวมของกลุ่มนี้ก็คือหลักๆก็จะเป็นเรื่องของความพยายามต้องเรียกว่าอะไร negotiate ต่อรองระหว่างไอ้ personal design ของเรานะคะกับจะเรียกว่าเป็น องค์ความรู้เกี่ยวกับสตรีนิยมได้ไหมแบบ knowledge อะไรทั้งหลายที่เรารับเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราจะเปลี่ยนไอ้นั้นไปเป็น practice ยังไงนะเพราะว่าเท่าที่ฟังมาก็ทุกคนก็จะมีไอ้จุดขัดแย้งตรงเนี้ยว่าแบบว่าเฮ้ยเรามีด้านหนึ่งที่เป็นประมาณเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดแย้งกับอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเป็น knowledge เกี่ยวกับสตรีนิยมนู่นนี่นั่นเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันจะไม่อะไรกับไอ้ชุดไอเดียนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็พยายามจะต่อรองกับมันซึ่งก็เป็นกำลังใจให้นะคะทีนี้ ส่วนที่คิดว่าน่าสนใจนะคะก็คือเรื่อง คืออันนี้อาจจะพูด เป็นข้อสังเกตกว้างๆแต่ว่าอาจจะมองว่าในแต่ละเคสเนี่ยอาจจะไป apply กับอย่างอื่นได้ด้วยนะคะก็คือ ทุกคนคิดว่ามันหนาวไหมอะ
หนาว
นี่คือเหน็บกินเล็บแล้วค่ะ <laughs> ทำให้พูดไปก็สั่นไปเนาะ เดี๋ยวนะ คือเนี่ยอย่างกรณีเราจะเป็นเฟมินิสต์หรือเราจะเป็นมุสลิมอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าในทางสังคมเราถูกมองว่าสองอย่างเนี้ยมันไปด้วยกันไม่ได้เลยใช่ไหมซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นประเด็นที่ยาก ที่จะ tackle นะแล้วคิดว่าอาจจะต้องลองไปหา ground ในการสร้าง argument นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราจะยืนยันเป็นทั้งสองอย่างเนี้ยแล้วจุดที่มันจะ reconcile กันได้มันคืออะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นโน้ตไว้ก็คือว่า บางอย่างบางทีเรามานั่ง define นิยาม ของคำบางคำหรือบางไอเดียที่มันแบบ แบบเป็นแบบ trending อยู่หรืออะไรก็ดีเหมือนกันเวลาที่เราจะวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะคะเช่นอย่างเรื่องคำว่า toxic relationship อันนี้จริงๆก็ยังตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ว่า อันอะไรวะที่ toxic อะไรเงี้ยนึกออกปะอาจจะนิยามนิดนึงนะคะว่า อันไหน toxic อะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าสองคนหลังเนี้ยอาจจะมีนิยามของความ toxic อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ถูกต้องปะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้มาคุยกันเรื่องนิยามเนี่ยเราจะแบบคุยกันได้รู้เรื่องมากขึ้นเนาะหรืออย่างอะไรที่มันเป็นเทรนด์เช่น I'm just a girl เงี้ยเราไม่แน่ใจนะเพราะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าขอบคุณที่บอกว่ามันมีเทรนด์นี้นะทีเนี้ยก็ พอดีคุณเขียนวงเล็บเนี่ย that's all you let me be เนี่ยชาววัยรุ่น 90 ก็จะนึกถึง No Doubt ใช่ปะ
ใช่อ่ะเป็นเพลงนั้นนะคะที่เอามาเป็น
โอเค
sound
ซึ่งอีเพลงนั้นก็คือแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเราเห็นเกวนสเตฟานีนั่นก็คือเป็นไอดอลของเราตอนเด็กๆว่านางเป็นเฟมินิสต์ใช่ปะแล้วนางก็แบบเสียดสีแบบว่าสังคมชายเป็นใหญ่อะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยงงว่าแล้วไอ้เทรนด์นี้มันเทรนด์อะไรวะอะไรเงี้ยเทรนด์ที่สนับสนุนความ เป็นหญิงหรือว่าเสียดสีสังคมใช่ไหมคือมันอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการช่วยปู background ได้ก็จะอาจจะเห็นภาพมากขึ้นเนาะแล้วก็จะแต่ nature ของเทรนด์หรือ nature ของมีมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วด้วย meaning มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นถ้ามีการนิยามกันให้รับทราบกันก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะเนี่ยมันก็จะเชื่อมอยู่กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ ต้องเรียกอะไร คือเราใช้ชีวิตอยู่ในโลก contemporary ของเราที่มี context ของเราเองเนาะแล้วแต่ไอตัว framework ทั้งหลายแหละที่เป็น theory เนี่ยบางอย่างก็แบบอยู่มานานมากๆแล้วบางอย่างแปลงร่างไปบางอย่างไม่ได้ไม่คือเรามันเขาเรียกอะไรเราอาจจะเอามันไปสวม ไม่ได้สักทีเดียวเพื่อเข้าใจตัวเองในบริบทปัจจุบันนะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะลองเอาไป reflect นิดนึงเพราะว่าก็แอบเห็นอยู่เหมือนกันว่าพอจะเห็นเส้นทางเช่นอย่างกรณีเรื่องการใส่กางเกงอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็พอเห็นเส้นทางแหละว่าคุณกำลังพูดถึงประเด็นเรื่องของ first wave second wave feminism อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ยุคแรกๆเราต้องการถูกยอมรับว่า มีความ masculine มีอะไรความเป็นชายแล้วเราเอาความเป็นชายมาสวมทับเราแล้วsecond wave อาจจะแบบ embrace femininity อะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่เราต้องถามว่าไอ้ดีเบตชุดนั้นนะคะในยุคอาจจะ70อะไรเงี้ยแล้วปัจจุบันเนี้ยเราควรจะมองเห็นมันแบบไหนดีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันคือมันยังมีอยู่ไหมมันมีอยู่ใน context หน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าประสบการณ์ของตัวเองตอนเป็นอาจารย์ประมาณ เกือบ20 ปีก่อนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ยการที่เพราะเราติดใส่กางเกงโดยที่เราก็ไม่ได้คิดว่าอยากผู้ชายหรืออะไรเงี้ยเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเวลาที่ถามใครว่าใส่กางเกงมาทำงานได้ไหมอะเราไม่ได้คำตอบอะเราแล้วเราก็แล้วไอ้เรื่องนั้นก็ ก็เห็นอยู่ตรงนี้อะไรนะใส่กางเกงกันเนาะถามว่าอยากเป็นผู้ชายไหมก็ไม่ได้อยากว่าใส่กางเกงมันสบายดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วในบางพื้นที่เงี้ยกางเกงมันไม่ใช่พื้นที่มันไม่ใช่สิ่งที่ได้รับการอนุญาตอะค่ะซึ่งมันก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่งคือแต่ในแต่ละ context มันจะมีปัญหาของตัวเองเราก็อาจจะลองมา reflect ว่าใน context ของเราทุกวันนี้จริงๆปัญหามันคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วแนวคิดทั้งหลายแหล่ที่มันก็มี context ของมันในดีเบตของมันเนี่ยเราเอามันมาใช้ได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สุดท้ายเรื่องของ Tinder เนาะ Tinder นี่ก็คือเป็นปรากฏการณ์ในยุคอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะที่